บ้านไหนเด็กๆติดขนมขบเคี้ยวเหมือนน้องลลินกับน้องไลลาบ้างคะ ในเมื่อเด็กๆกับขนมเป็นของคู่กันมามีก็เลยสรรหาขนมที่อร่อยเคี้ยวเพลินแล้วมีประโยชน์ ก็เลยไปเจอกับน้องคนนี้โยเกิร์ตอบกรอบจากเนเจอร์ไบท์
น้องทำมาจากโยเกิร์ต
น้องเป็นรูปหัวใจน่ารักหยิบง่ายเคี้ยวเพลินน้องไลลาชอบมากๆเลยค่ะ
หยิบ
เขาทำมาเอาใจเด็กๆตั้งแต่1ขวบขึ้นไป
ค่ะ
มีทั้งรูปหัวใจแล้วก็รูปไดโนเสาร์ มีหลายรสชาติให้เลือก ยิ่งสำหรับน้องละลินแล้วไม่ใช่แค่ขนมแล้วค่ะ
นี่
มันคือตัวช่วยที่ช่วยให้ละลินขับถ่ายดีขึ้นด้วย ทั้งอร่อยดีแล้วมีประโยชน์แบบนี้หม่ามีก็พกไปด้วยทุกที่เลยค่ะ คุณแม่ยุคใหม่ต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพ ที่สำคัญกรอบอร่อยไม่ซ้ำใคร
บ้านไหนเป็นสายโยเกิร์ตอย่าพลาดเลยนะคะ
อะไรที่ลูกชอบแม่ก็สรรหามาให้ค่ะ
เจอแบบนี้บอกเลยถูกใจทั้งคุณแม่และเด็กๆค่ะ
ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
เนเจอร์ไบท์
โยเกิร์ตอบกรอบ
ที่สกัดมาจากโยเกิร์ตแท้ๆ
ไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่มีไขมันทราน ที่สำคัญอร่อยเคี้ยวเพลินมีประโยชน์ ถูกใจทั้งคุณแม่แล้วก็ละลินกับไลลาเลยค่ะ ใครไม่อยากพลาดของดีกดติดตามหนูไว้ได้เลยนะคะ